เรื่องราวจากหนังสือชนะนะครับ ของท่านอาจารย์วีรชัยโกแวร์เสนอเป็นตอนที่9นะครับสำหรับในวันนี้ในหัวข้อความรู้นะฮะ ความรู้คือผลที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้า และก็มนุษย์เนี่ยนำเอาความรู้นั้นมาปฏิบัติพัฒนาสิ่งต่างๆให้มีความก้าวหน้าคงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าความรู้กับ การประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กันใครก็ตามนะครับที่ลงมือปฏิบัติเพียงรู้สึกว่าอยากทำแต่ไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยอย่างถ่องแท้ผลที่ได้รับก็คือเสียทั้งเวลาพลังงานและก็ทรัพยากร บุคคลที่ผิดปกติทางสมองเท่านั้นที่ทำอะไรโดยไม่ต้องเรียนรู้เสียก่อน ความรู้ที่นำคนไปสู่ความสำเร็จแบ่งออกเป็น2ประเภทเปรียบเหมือนกับจักรยาน2ล้อที่ให้ความสมดุลนั่นก็คือประการที่1ความรู้ทางวิชาการเป็นความรู้ทางทฤษฎีระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆให้พลังเหมือนล้อหลังของจักรยานส่งแรงผลักดันไปที่ต่างๆผู้ที่อยากประสบความสำเร็จจะต้องให้เวลากับการศึกษาค้นคว้าบุคคลที่ศึกษาอยู่เสมอย่อมได้เปรียบในด้านความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่ทำ ส่วนประการที่2ก็คือความรู้ทางจิตวิทยานะครับเป็นความรู้ความเข้าใจ จิตใจของคน นะครับเปรียบเหมือนกับล้อหน้าของจักรยานที่คอยควบคุมพลังให้เคลื่อนไปในทิศทางที่ควรจะไปการมีความรู้ทางวิชาการอาจช่วยให้คนเราเนี่ยทำอะไรได้มากแต่ถ้าจะให้ชีวิตและก็การงานมีความสำเร็จเป็นรูปธรรมในโลกมนุษย์เนี่ยนะครับเราต้องเรียนรู้การสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่งนะครับคนเราเนี่ยจึงจะมีความรู้นะครับถึงจะมีความรู้มากมาย แต่ถ้าหากว่าเข้ากับคนอื่นไม่ได้เนี่ยนะครับทำงานกับคนอื่น ไม่เป็น นะครับมีปัญหาในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เขาก็จะประสบความสำเร็จได้ยากทีเดียวก็คือไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้นะครับดังนั้นจงศึกษาจิตใจของคนด้วยนะครับเรียนรู้จากที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นด้วยนี่แหละจะเป็นหลักประกันความสำเร็จบนถนนแห่งโลกนี้นะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับกับข้อคิดดีๆจากหนังสือชนะของท่านอาจารย์วีรชัยโกแวร์นะครับว่าความรู้เนี่ยบางคนโอ้โหมีความรู้เยอะเรียนเยอะนะครับแต่ว่าเสียอยู่อย่างหนึ่งและเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยก็คือว่าเอาความรู้บางทีเนี่ยไปเหยียบย่ำคนอื่นก็มีนะครับหรือว่าคือไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้อะนะครับถ้ามีความรู้แล้วอยู่คนเดียวเนี่ยผมว่าโอ้โหคงจะแย่นะครับคนเราต้องอยู่ร่วมกันจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือต้องทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนอื่นนะครับเราถึงจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จสูงสุดได้ในชีวิตในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้
ทุกครั้งก็รู้ดี ว่ายังมีพระองค์ดูแลไม่เคยห่าง ไม่จากไปไหน เมื่อวันที่ทุกข์ใจ เมื่อคราวที่เสียน้ำตาพรางมา ปลอบโยนหัวใจ ชีวิตฉัน อยู่โดยพระคุณ พระเมตตาคุณไม่จืดจางหาย แม้บางครั้ง จะเจอความทุกข์ใจ พระองค์ยังดูแล ทุกครั้งก็รู้ดี ว่ายังมีพระองค์ดูแลไม่เคยห่างไม่จากไปไหน เมื่อวันที่ทุกข์ใจ เมื่อคราวที่เสียน้ำตาพราวมา ปลอบโยนหัวใจ ชีวิตฉัน นั้นมีพระองค์ จะมั่นคงไม่เปลี่ยนไป หัวใจฉัน จะไม่ล้มลง มีพระองค์ดูแล